กันตอบแล้วจีบเบลล่าไหมเรียกได้ว่าตั้งแต่เป็นโสดก็ฮอตเอาไม่เบาซะเลยจริงๆสำหรับสาวเบลล่าราณีที่ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นข่าวกับกองทัพพีคอีกทั้งยังถูกโยงว่าใช้คู่พระนางควงกันไปเที่ยวอยุธยางานนี้หนุ่มพีคได้เห็นข่าวแล้วเอาจริงๆตอนเห็นข่าวก็ไม่คิดว่าเป็นตัวเองเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรแต่พอเวลาผ่านไปสักพักทุกคนก็เริ่มมาบอกพีคว่าเป็นพีคนะตอนนั้นที่รู้ว่าทุกคนคิดว่าเป็นเราก็แอบตกใจนิดนึงว่าเอ๊ะเป็นเราเหรอแล้วตัวเราได้ไปอยุธยามาจริงไหมได้ไปครับแต่ว่าไปกับคุณพ่อคุณแม่ไปกับครอบครัวไม่ได้ไปกับพี่เบลล่าแต่ส่วนตัวก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากเพราะว่ารายละเอียดมันก็ไม่ได้ตรงกับที่เป็นข่าวขนาดนั้นเบลล่าได้มีการเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวไหมเรื่องข่าวไม่ได้พูดคุยกันเลยเท่าที่เราได้พูดคุยกันก็จะเป็นเรื่องเฮฮาเรื่องดินฟ้าอากาศและเรื่องอะไรต่างๆที่เราได้คุยกันตลอดแต่แล้วล่าสุดการแชะภาพคู่เบลล่าบอกตรงๆผมปลื้มคุณเจอคนชงจิ้นแต่อีกฝั่งลั่นแรงมากเมื่อนักร้องหนุ่มกันนภัทรออกมาเผยภาพคู่กับเบลล่าหลังได้เจอกันในการแสดงหมู่สองพร้อมแคปชั่นว่าผมปลื้มคุณมากก็ทำเอาหลายคนกรี๊ดกราดโดยงานนี้มีทั้งแฟนคลับของกันนภัทรที่เป็นปลื้มกับการเจอกันของทั้งคู่มาแสดงความเห็นชมความน่ารักพร้อมทั้งเชียร์อยากให้มีโอกาสร่วมงานกันอีกและยังมีขาจิ้นเข้ามาชงมาเชียร์ให้กันจีบเบลล่าจับตาความแท็กชื่อที่หัวใจไปอีกส่วนทางด้านเบลล่าราณีเคลื่อนไหวหลังกันนภัทรประกาศผมปลื้มคุณโดยงานนี้ทางด้านเบลล่าได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้รูปดังกล่าวด้วยการโพสต์อิโมจิรูปชู2นิ้วเพื่อเป็นการบอกสู้ๆงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นหรือไม่ล่าสุด 14 ตุลาคม 2565 กันนภัทรได้เผยว่าที่ปลื้มเบลล่าเพราะฝีมือการแสดงละครเรื่องบุพเพสันนิวาสหลังจากที่ได้ร่วมงานกับเบลล่าก็ยิ่งปลื้มเพราะเบลล่าเป็นคน friendly ยืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้จีบฝ่ายหญิง